ผู้ชมบอกเลยงานไทยรัฐแฟร์ของเรามันไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
ซุปตามาทั้งนั้น
เริ่มวันที่แปดนี้อย่าไปวันผิดนะวันที่แปดนี้เขาเริ่มแล้วนะเนี่ยแหละลุงรงค์เนี่ยเขาเอาลูกชิ้นหมูหันเนี่ยนะมาขายด้วย
เออ อ๋อ
แบรนด์ลูกชิ้นหมูหันกันเนี่ยแกจับมือจับมือกันแน่นเลยเออ
อ่า
ทำกับลูกสาวสุดที่รักค่ะน้องเฟิร์นลุงรงค์เนี่ยบอกว่าดีใจมากเลยที่ธุรกิจเนี่ยกำลังไปได้สวยพร้อมขอบคุณทุกคนที่ให้การตอบรับเป็นอย่างดีเวลาที่ลุงรงค์เปิดบูธขายที่ไหนนะโอ้ยก็ตามไปกินกันหมดเลยนี่เดี๋ยวนี้วันที่ แปดถึงสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้
ค่ะ
ลุงกับใบเฟิร์นเนี่ยจะมาเปิดขายในงานไทยรัฐแฟร์ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะแกฝากมาบอกด้วยว่าอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะอืม
อืม ค่ะ
เห็นลุงเนี่ยขายดิบขายดีเออก็เลยขอแซะถามสักหน่อยว่าลุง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 เนี่ยมีของอะไรเนาะมีของอะไรดีของอะไรเด็ดมีสูตรลับอะไรเออลุงบอกทันทีว่าโอ้ยมีสิ่งเดียวเลยคือความจริงใจที่มีต่อลูกค้าแกใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพไม่หลอกลวงลูกค้าแกบอกเท่านั้นเลยเออ
เออ จริง นี่ เออ
ที่สำคัญเนี่ยลุงยืนยันว่ายังไงยังไงก็จะไม่ขายแฟรนไชส์ธุรกิจตัวนี้อย่างแน่นอนเออทำไมอะลุง
นะ
ไม่ขายแฟรนไชส์เพราะว่าถ้าเกิดเราไปขายแฟรนไชส์มันก็มีเรื่องเรื่องเสียหาย เรื่องเสียหายในที่นี้หมายถึงแฟรนไชส์เขาไม่เอาลูกชิ้นหมูหันเราไปทำแล้วเขาเอาไปทำลูกชิ้นให้ทรงมันคล้ายๆกัน แล้วเขาเอาไปขายล่ะ มันก็ไม่ได้อะทำแฟรนไชส์มันมีโอกาสที่จะรวยกับเจ๊ง มันมีโอกาสที่เกิดเจ๊งขึ้นมาทำไงอ่ะ อันนี้เราอยู่ของเราดีๆ แล้วลูกชิ้นหมูหันของลุงอ่ะไปจดลิขสิทธิ์แล้วนะว่าเป็นลูกชิ้นหมูหันเจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทย สูตรง่ายๆ คือเอาหมูหันมาบดกับเอาเอาเนื้อหมูลูกชิ้นธรรมดามาผสมกัน ใครจะเอาไปทำเชิญเลย แต่จดไว้เพื่อให้รู้เท่านั้นเองว่าเราเป็นเจ้าแรก งานไทยรัฐแฟร์ที่ฟิวเจอร์รังสิตเนี่ยเสาร์อาทิตย์จะลุงอยู่แน่ๆเลยแล้วลุงอยู่ยาวเลยแล้วลุงลุงขายเองอ่ะขายเองอ่ะมันมันดูขลังดีอ่ะ
แกแซวเล่นๆ
เออเอ้ยลูกชิ้นแกนี่กินไปไม่ธรรมดานะกินไปต้องหันเลยนะ
ถ้าได้ ทำไมอ่ะ
ก็ลูกชิ้นหมูหันไง
โอ้ตายแล้วมุกเออ
เออพามพาม
ว่าแล้วว่า